สวัสดีครับ มาช่องนี้มีแต่ฮา เริ่มกันเลยครับ คลิปแรก เรื่องวุ่นวุ่นของวัยรุ่นไฟฟอย เต็มคราบ ปรมาจารย์ ดับเบิลยู วาย ของแท้กำลังโชว์ท่ายากหนุมานโหนลงกา แถวเดียวเสียวกันทั้งซอย รุ่นนี้ไม่มีดูดกินอย่างเดียว คลิปต่อไปครับ ไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้ แม้แต่ควายก็ยังคุยกันรู้เรื่อง รู้จักใช้ไม้อ่อน ไม้แข็ง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนไหวควายก็ต้องยอม เห็นไหมล่ะ เขาก็รู้เรื่องเว้ย ให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดี ยอมลุกขึ้น ไม่นอนกีดขวางทางจราจร ให้เป็นที่เดือดร้อนของประชาชน สุดยอดมากคุณตำรวจ นักเจรจาดีเด่น อำนวยสุขขจัดทุกข์ให้ประชาชนได้ทุกเรื่อง นอบน้อมถ่อมตน มีสัมมาคารวะไม่เลือกปฏิบัติ ควายก็ฟังคุณตำรวจรู้เรื่องด้วยนะ ใครว่าควายโง่เนี่ย เถียงขาดใจเลย เดี๋ยวเชิญคุณทั้งสองตัวไปจ่ายค่าปรับที่โรงพักด้วยนะข้อหากีดขวางทางจราจร ต่อไปครับคลิปนี้ ของเล่นลูกคนรวย สวนสนุกส่วนตัว สนุกเขาละชิงช้าสวรรค์เอาเลยนุชหมุนเลย สูงกว่านี้ก็ได้นะ กลัวสักที่ไหน เล่นได้ทั้งวันแหละ งานการไม่ต้องทำหยุดก่อน เดี๋ยวเล่นก่อน ผ่านไปแล้วหนึ่งรอบ อย่าเพิ่งหยุดจะเล่นต่อพ่อเรารวยไม่ต้องทำงาน นี่ นี่เลยมันต้องอย่างนี้ เอาละรอบต่อไปเริ่มได้ ตามสบายเลยนุชเร็วเท่าไหร่ก็ได้ เราไม่กลัวหรอก สนุกมาก รวยจริงๆด้วย ของเล่นเองอะแพงมาก ชอบมาก นั่งกี่รอบก็ไม่เบื่อ วาสนาเขาละเกิดเป็นลูกคนรวยอะของเล่นเลยต้องแพง คนขับบอกกูจะโดนตัดค่าแรงก็เพราะมึงนี่แหละ มาดูกันต่อครับคลิปนี้ ดูแลตัวเองดีมาก <laughs> ล้างหน้าล้างตาสระผมนวดผมพิถีพิถันละเอียดรอบคอบรอสิรออะไร <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าลืมแปรงฟันด้วยเว้ย <laughs> คลิปต่อไปกับ เกมแน่วันนี้กู <laughs> พอดีสวบคนมาเยอะด้วยสิเวลาเจอตำรวจเลยออกอาการ <laughs> ไม่นะเราไม่เคยทำอะไรเลยอย่าเข้ามาใกล้เราเราแพ้เครื่องแบบ <laughs> ต่อไปครับคลิปนี้ แก้แค้นสิบปีไม่มีสายมองอะไรวะ นี่เนี่ยนี่นี่จะเอาเหรอนี่นี่อยากมีเรื่องเหรอ นี่หนึ่งปีผ่านไปไว้เหมือนโกหกคิดทั้งตนทั้งดอก <laughs> นี่คือที่มาของคำว่าจำจนลูกบวชที่ใครที่มันเว้ย <laughs> ที่เองไม่ว่าที่ข้าเองก็ต้องเจ็บ <laughs> มาดูกันต่อครับคลิปนี้ ความหล่อไม่เข้าใครออกใคร <laughs> หล่อเกินบอกตรงๆเลยเพื่อนว่าครูเนี่ยหล่อจริงๆดูสิมองเท่าไรก็ไม่เบื่อเสียดายจังที่มองความหล่อไม่ทั่วถึงเพราะว่ากระจกมันเล็กนิดเดียวจ้องมาทั้งวันแล้วก็ไม่รู้ว่าจะหล่อไปถึงไหน <laughs> โคตรหล่อหล่อแบบไม่มีข้อบกพร่องเลยกู <laughs> คลิปต่อไปกับ กูเก่งแบงยางซาเก๋าคือบอลยางสาย <laughs> อยากหลุดก็หลุดไปยางอะไรเราเต็มรถมาลุ้นกันว่าซ้ายกับขวาล้อไหนจะหลุดก่อนกันกลับตามหลังก็กลัวจะแซงก็ไม่กล้า <laughs> ไม่ไหวแล้วขออนุญาตเสียงแซง <laughs> ต่อไปครับคลิปนี้ บอกไปใครจะเชื่อว่าขับรถสวนกะเรือไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแล้วล่ะนี่ไงหลักฐานดูนี่เลยดูนี่ <laughs> เจ๋งไม่ล่ะชื่อนี้รับประกันอีผุผุลุยได้ทุกสถานการณ์ <laughs> มาดูกันต่อครับคลิปนี้ ตามสบายสไตล์ใครสไตล์มัน <laughs> นี่คือท่าใหม่ล่าสุดในการออกกำลังกายเชิญชมและเลือกใช้ตามอัธยาศัยรับรองว่าทุกท่าได้ผลตามความต้องการ <laughs> ไอเราก็เล่นผิดมานานมันเป็นเช่นนี้เอง <laughs> คลิปต่อไปครับ ลูกศิษย์และดูแลความเรียบร้อยให้เจ้าแม่ <laughs> ลูกศิษย์ขอพักแป๊บหนึ่งนะเจ้าแม่พอดีฝนตกสถานการณ์บังคับไปไหนไม่ได้เสียวเสียว <laughs> เกรงเกรงกลัวกลัวเสียวสันหลังบูบวาบไม่ค่อยมั่นใจกับสถานการณ์ข้างหลังขอนะเจ้าแม่โบขอหลบฝนแป๊บหนึ่งไม่ต้องโผล่มาทักทายกันตอนนี้ <laughs> เสียวก็เสียวฝนก็ตกไม่หยุด <laughs> สถานการณ์ตอนนี้มันสุดแสนจะวังเวงบรรลัยเลย <laughs> ต่อไปครับคลิปนี้ เปิดบ้านรัฐมนตรีต้านโกงของเนปาล <laughs> มึงนั่นแหละน่าจะเป็นคนแรกที่โดนปราบงานนี้แนะนำให้สตงเข้าไปตรวจสอบรับรองว่าถล่มหมด <laughs> โปร่งใสร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> ขอบคุณที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าแป๊บเดียวครับ ชอบ กดไลค์ ใช่ กดแชร์ และกดติดตาม กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ